สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเช้าของวันที่ 27 สิงหาคม 2565 ครับเพื่อนๆ ครบรอบของการใส่ปุ๋ยทุเรียนของสวนสบายๆอีกรอบหนึ่งแล้วครับ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ก็ใส่หนึ่งครั้งโดยประมาณนะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักครับ อาจจะมีบางเดือนที่เสริมด้วยปุ๋ยเคมีไปบ้าง ขึ้นอยู่กับการสังเกตดูสภาพของต้นทุเรียนนะครับ เมื่อต้นทุเรียนมันดูเหลืองๆ <laughs> ก็ใส่ปุ๋ยเคมีไปเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ แต่ถ้าเผลอใส่แต่ละต้นเยอะไปหน่อยเนี่ย <laughs> คลิปก่อนหน้าเนี่ยผมเคยถ่ายเพื่อนๆได้รับชมกัน ใส่เยอะไปในบางต้นเนี่ย ใบร่วงหมดเลยครับ แต่ก็แตกยอดใหม่เพิ่มขึ้นมาทดแทน จะมีผลข้างเคียงอยู่ครับ ในการใส่ปุ๋ยเคมี ทุเรียนต้นนี้เป็นต้นที่ปลูกอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ตำบลบัวงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี อายุได้ 3 ปี ครบ 3 ปีแล้วครับเพื่อนๆ ปลูกอยู่ในดินเหนียวผสมหินกรวดแข็งโป๊ก ในการปลูกแรกๆไม่ได้วางระบบน้ำแบบหัวสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ <laughs> ใช้ระบบเอาถังน้ำมาวาง มีการเจาะรูใต้โคนต้นทุเรียน ฝังท่อ PVC ขนาดนิ้วครึ่งลงไป เจาะรูรอบๆท่อ PVC ฝังลงไปลึกประมาณ 50 เซนครับเพื่อนๆ กรอกน้ำลงไปในช่วงหน้าแล้ง เพื่อให้น้ำซึมลงไป ใต้ผิวดิน เพราะว่าถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยแหมกว่าน้ำมันจะซึมลงไปในระดับลึกลงไปใต้ดินเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยมัน <laughs> ฝังท่อแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยวางหัวสปริงเกอร์เพราะทุเรียนมันโตแล้วครับ ทุเรียนมันหากินระบบรากของมันกว้างขวางขึ้น ติดแบบนี้แล้วก็สบายใจได้ครับ <laughs> ใบเขียวเข้มแบบนี้ เริ่มแตกยอดตุมๆแบบนี้ ใส่ปุ๋ยลงไปอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆ ทุเรียนจะ แตกยอดใหม่สมบูรณ์สวยงาม ผมทำแบบนี้ตลอดครับ ต้นนี้ก็เดี๋ยวใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้ <laughs> ผมปวดหัวจริงๆเลยครับเพื่อนๆดูยอด ทุเรียนต้นนี้เนี่ย มันหักอีกแล้วครับ ไม่ใช่หักเพราะแตกยอด แล้วกิ่งก้านมันอวบอ้วน รับน้ำหนักไม่ไหวแล้วมันหักนะครับไม่ใช่อย่างนั้นครับ มันหักเพราะด้วงหนวดยาว <laughs> หรือที่เรียกกันว่าแมงมะรี มันมากัดกินยอดครับเพื่อนๆ กัดกินไปเนี่ย อุ้ย จน <laughs> แหมไม่อยากจะบรรยายครับยับเยินเลยครับ กัดจนกิ่งหัก <laughs> โอ้ แต่ก็ดีครับผมจะได้ไม่ต้องตัดยอด มีแมง มารีหรือแมงด้วงหนวดยาว มาจัดการตัดยอดครั้งที่สองให้ผมเรียบร้อยแล้ว <laughs> แม่ ก็ปล่อยไป ตามธรรมชาติครับ มันพึ่งพาอาศัยกันมันเป็นระบบนิเวศ วิทยา ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้แหละครับ <laughs> มีการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างสัตว์และพืช เหมือนกับ ไส้เดือนนะครับ อยู่ในดินก็ กินซากพืชซากสัตว์ ย่อยสลายเป็นมูลไส้เดือน ส่งต่อเป็นอาหารให้กับต้นทุเรียน ด้วงหนวดยาว มันก็เหมือนไส้เดือนนั่นแหละครับมันทำหน้าที่ของมัน <laughs> ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ผมเสริมรากให้กับทุเรียนต้นนี้นะครับ นี่เพื่อนๆ แต่ว่าเป็นการเสริมรากไปที่กิ่ง เสริมรากเสร็จปุ๊บกิ่งนี้มันก็พุ่งขึ้นไป คล้ายๆจะเป็นต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่ยอมให้มันเป็นต้นอีกต้นหนึ่งขึ้นมาแข่งกับต้นหลักนะครับ ผมก็ตัด นี่ ตัดต้น ตัดกิ่งนั่นเองครับที่มันพุ่งขึ้นมาคล้ายๆจะเป็นต้นอีกต้นหนึ่งขึ้นมา ตัดกิ่งออกไปเหลือกิ่งข้าง เพื่อให้มันโตเป็นกิ่งข้างแบบนี้ครับ มันก็จะไม่ขึ้นเป็นต้นอีกต้นหนึ่งมาแข่งกับต้นหลัก แต่มันจะเป็นกิ่ง เหมือนกิ่งเดิมที่มันเคยเป็นนะครับ ปลายกิ่งผมก็ตัดเพื่อไม่ให้มันชี้ขึ้น <laughs> ผมจะให้มันออกข้างแบบนี้ คุมแบบนี้ครับเพื่อนๆก็จะทำให้ต้นทุเรียนแข็งแรงขึ้นครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมดูการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็พอดีมาเห็นยอด ทุเรียนต้นนี้ด้วนไปอีกแล้ว <laughs> ไปดูใส่ปุ๋ยดีกว่าครับ นี่เป็นกองปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมทำขึ้นเองนะครับ นี่ครับ มีการนำไปใช้แล้วบางส่วนนะครับ ใช้ได้แล้วเพราะว่าโน่นครับ กองปุ๋ยเนี่ยหญ้าขึ้นเต็มแล้วครับ <laughs> แสดงว่าประสิทธิภาพของปุ๋ยเนี่ยที่ทำขึ้นเองนำมูลสัตว์นำแกลบนำอันนั้นอันนี้มาผสมกันนะครับ แล้วหมักไว้ 2-3 เดือนเนี่ยหญ้าขึ้นเขียวคลุมเต็มเลยครับก็ทยอยนำไปใช้เรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยที่ทำขึ้นเองนะครับพอดีใส่ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดตราลูกจันทอง <laughs> นี่ครับ ไม่ได้ตั้งใจโฆษณาให้เขานะครับ <laughs> แต่ใส่เป็นประจำ มันก็เลยอยู่ในคลิปผมบ่อยๆนะครับ ผมใส่มาหลายต้นเลยครับตะกี้เนี่ย ก็ จะใส่ต้นนี้เป็นต้นถัดไป ต้นนี้เนี่ยก็ น่าจะ กี่เดือนล่ะ10กว่าเดือนแล้วครับน่าจะครบปีแล้ว ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ สูงขึ้น ก็ดูดีทีเดียวครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองครับ ปลูกในดินเหนียว ผสมกรวด ดูแลยากมากเลยครับ กว่าจะโตประมาณนี้เนี่ยอุ้ย เหนื่อยใจกับมันครับเพื่อนๆ <laughs> ลุ้นแล้วลุ้นอีก เพราะว่าตายไปก็เยอะครับ ปลูกในดินเหนียวผสมกรวดเนี่ยต้องขุดหลุมปลูกให้ลึกและก็กว้างนะครับ ผมขุดเนี่ยกว้าง1 เมตรยาว1 เมตรลึก1 เมตร1 ลูกบาศก์เมตร แล้วนำดินดี <laughs> ดินที่คิดว่ามันดีนะครับ มาเติมลงไปในหลุม พอดี พอผมเติมลงไปในหลุมเนี่ยผมไม่ได้พักดินไว้นะครับดินมันก็ยังหลวมอยู่ผมเอา ทุเรียนมาปลูก พอปลูกโดยที่ดินมันยังไม่ยุบตัวเนี่ย ในระหว่างที่ทุเรียนมันเจริญเติบโต ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ <laughs> ดินมันยุบตัวครับ ยุบตัวเลยส่งผลทำให้ ดินบริเวณหลุมเนี่ย ต่ำกว่า ดินข้างๆรอบๆหลุม ผมต้องใช้วิธีเปิดทางระบายน้ำ นี่ครับ เปิดทางระบายน้ำออกไปไม่ให้น้ำขังใต้โคนต้นทุเรียน ก็เลยต้อง แก้ไข โดยวิธีนี้นะครับ แล้วก็คอยเติมดิน ลงไปใน หลุมรอบๆโคนต้นทุเรียนอยู่เป็นประจำนะครับ เติมทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เติมเพื่อล่อให้รากมันเกาะดินใหม่อยู่ตลอด ค่อยๆเติมนะครับอย่าเติมครั้งเดียวตุ้มถมโคนทุเรียน ทุเรียนอาจจะมีปัญหาได้ครับ รากมันอยู่ลึกทันที โคนก็โดนกลบ <laughs> ตายได้ครับ ก็เลยใช้วิธีค่อยๆทยอยเติมดินใหม่ลงไป แล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตขึ้นเองด้วย ดูแลแบบนี้ครับเพื่อนๆ ต้นนี้เคยเกิดปัญหา นี่ครับ ตรงนี้เนี่ย เคยมีแมงอะไรก็ไม่รู้มากัดยอด ยอดมันเลยเน่า ไหลเยิ้มเลยครับ น้ำตรงยอดมันเนี่ย ผมก็เลยตัด เพื่อให้ยอดใหม่มันแตกขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นยอดใหม่ครับเพื่อนๆ เนี่ยยอดใหม่ มันชะงักไป ครู่หนึ่งนะครับ กว่าจะ มียอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้ได้ก็ 2-3 เดือนนะเพื่อนๆ <laughs> ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมจะใส่นะครับ ต้นประมาณนี้เนี่ยก็ กิโลหนึ่งครับ โอ้ เอาปุ๋ยหมด <laughs> โอ้เหลือพอดีครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ ปิ่นโต <laughs> ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ใส่เกือบเต็มก็ประมาณ1 กิโลนะครับ ก็เอามาใส่รอบๆทรงพุ่มนะครับเพื่อนๆ ใส่รอบๆ ใส่ลงไปบนปุ๋ยอินทรีย์ที่เราเคยใส่ไว้แล้วนะครับ ที่เราผลิตเอง เติมปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด ลงไปอีก ผมใส่แบบนี้เป็นประจำทุกเดือนกับเพื่อนๆทุเรียนก็จะสวยงามแบบนี้แหละครับ แม่ปุ๋ยหมดแล้ว <laughs> พอใส่ได้อีกสักหนึ่งต้นครับ ใส่ต้นนี้เอ้าต้นนี้ใส่แล้ว โอ้ต้นนี้ก็โตเร็วมากเลยครับเป็นมูซังคิงครับเพื่อนๆ ผมเปิดทางระบายน้ำ จากโคนทุเรียนนะครับนี่ เพราะว่าดินมันทรุด ถ้าไม่เปิดทางระบายน้ำ น้ำมันจะแช่ขังอยู่ในหลุม จะส่งผลให้ทุเรียนนี่ตายได้ครับ ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่า <laughs> ทุเรียนผมตายไปหนึ่งต้นครับ เพราะว่าน้ำมันขังอยู่ในหลุมครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย เสียดายจริงเลย นู่นครับต้นนู้นครับ ตายไปต้นหนึ่งครับ <laughs> แต่ปลูกใหม่แล้วครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดเรียบร้อยแล้วโน่นครับ กองอยู่เต็ม <laughs> ใส่แบบนี้แหละครับเพื่อนๆ ดูแลแบบนี้เพื่อนๆก็จะได้ทุเรียนใหญ่โตรวดเร็วสวยงาม อย่างทุเรียนมูซังคิงของสวนสบายๆ อายุ 10 เดือนครับเพื่อนๆ <sighs> ว่าจะตัดกิ่งมะนาว แม่ <laughs> กิ่งมันมาชนต้นทุเรียนแล้วครับ ผมก็เลยต้องเอาไม้ไผ่มาดันกิ่งขึ้น จะตัดกิ่งมะนาวกิ่งนี้ก็เสียดายลูกมะนาว แม่ <laughs> เดี๋ยวค่อยหาวิธีจัดการ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ